กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มาอยู่กับผมน้องเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันวันพฤหัสที่ สิบสาม เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะครับ บอกตรงๆเมื่อกี้เว้ยผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยแต่ผมลืมเปิดไมค์ไอ้เหี้ยโคตร fail แม่งกูนั่งบ่นแบบไม่มีเสียงอะไรอยู่สิบนาทีโหแบบจะฆ่าตัวตายชิบหายเลย <laughs> โอเคครับผม นะก็วันนี้นะเรามาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า ที ห้าสิบเจ็ด Heavy Tank นะแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องกล่าวขอขอกล่าวว่าเอ่อคลิปที่ผมจะให้ดูตอนเล่นเนี่ยเป็นคลิปจาก replay นะครับก็คือเรื่องของเรื่องก็คือนะผมนี่ได้ขายพวกรถถังหาเงินใช่ไหมหาแบบเอารถถังขายทำทุนรถถังที่ไม่ค่อยได้เล่นเงี้ยเออแล้วก็ได้เงินมาซื้อ ที ห้าสิบเจ็ด Heavy ตอนมาลดราคาอยู่ตอนนี้เหลือราคาที่สี่ล้านสองครับจากหกล้านหนึ่ง นะผมก็เลยว่าแบบเออคุ้มดีก็เลยขายรถถังไปหลายคันเลยสองคันสองคัน ก็ขาย ที ห้าสี่ อี หนึ่ง ไปครับนะตอนนี้ผมก็จริงๆก็ติดสองดาวแล้วจะได้สามดาวแล้วแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ไม่เป็นไรเอา ที ห้าเจ็ด ดีกว่า นะ โอเคก็ทำไมถึงเอา replay ก็คือตอนที่ผมซื้อ ที ห้าเจ็ด มาใหม่ๆใช่ไหมคือแบบตอนนั้นคืนวัน คือวันเสาร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย ประมาณห้าวัน <laughs> สี่วันห้าวัน ก็ซื้อมาเล่นประมาณ สามสี่ ตาแล้วก็ปรากฏว่ายิงได้ค่อนข้างดีครับนะมันเหมาะกับเอามาทำ replay ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวไม่ให้แบบไม่ต้องมาหาคลิปนานไม่ต้องมาหาแมตช์นานเวลาเล่นผมก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้ไหนๆผมก็ยิงได้ค่อนข้างเยอะแบบยิงได้โอเคแล้วแบบน่าเอามาแบบให้ดูประสิทธิภาพรถถังแล้วก็เลยกล่าวว่าเอามา cast เลยทีเดียวแล้วกันนะขออภัยจริงๆ โอเคประมาณนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิป จาก Fraps เป็นเอ่อ Action นะครับกำลังงงๆอยู่เปิดขึ้นมาใหม่เว้ยมันไม่บันทึกที่อยู่ไฟล์ให้กับมัน reset ค่าบางค่าให้แบบ เปิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บมันจะไม่ always ไม่แบบไม่บันทึก ไมโครโฟนให้อย่างนี้เราต้องไปกดเปิดอีกทีนึงไอ้ผมก็ไม่รู้เรื่องไงกดเปิดโปรแกรมมากดอัดคลิปปกติโอ้แม่งไม่อัดเสียงให้ สนุกสนานเลยกู นะ ช่างมันช่างมันนะเราไปดูปืนก่อนนะครับปืนเป็นปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมมนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับปืน ที ห้าสี่ อี หนึ่ง ครับนะก็ ที ห้าสี่ อี หนึ่ง เป็นปืนหนึ่งร้อยห้า มมใช่ไหมโอเคแต่ข้อดีที่เพิ่มขึ้นที่สุดก็คืออัตราการเจาะเกราะครับเพิ่มจากสองร้อยสิบเป็นสองร้อยห้าสิบแปดครับแล้วก็เวลาบรรจุกระสุน เอ่อแล้วก็เวลาบรรจุกระสุนนัดต่อนัดก็คือเรียกง่ายก็คือปืนของ ที ห้าสิบเจ็ด Heavy เนี่ยดีกว่า ที ห้าสี่ อี หนึ่ง ทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคเหมาะแก่การเล่นเป็น tier สิบจริงๆหากใครก็ยังอยู่ที่ ที ห้าสี่ อี หนึ่ง แล้วก็แบบ ไป tier สิบดีไหมผมก็แนะนำให้มานะครับจริงๆสนุกดี โอเค ประมาณนี้ดูไว้นะเจาะเกราะที่สองร้อยห้าสิบแปดครับลูกทองเจาะเกราะที่สามร้อยสี่สิบนะลูกนี้นะ นะความเสียหายสี่ร้อยปึ๊บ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 ความแม่นยำ ศูนย์จุดสามห้า โอเคเล็งสองจุดเก้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะก็คันนี้มุมกดอยู่ที่ลบแปดนะครับมุมเงยสิบสอง โอเคจะปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับผม โอเคเรามาดูเลือดบ้างนะครับเลือดอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบนะเกราะตัวถัง สองร้อยยี่สิบแปด สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เกราะป้อมปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ห้าสิบ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกราะรถถังแบบละเอียดกันนะจ๊ะว่ามันเป็นอย่างไร โอ้โหเรามาอยู่กับนะรถถังที่มีชื่อว่า T ห้าเจ็ด Heavy Tank นะครับเกราะของมันก็รูปร่างหน้าตาคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับมันดูที่ตูดของมันดีกว่านะไม่ดูทำไมนะโอ้โหตูดใหญ่มากโอเคเรามาดูเกราะป้อมปืนก่อนนะครับเกราะป้อมปืนเกราะป้อมปืนจุดรีบนะ โอเคครับผมก็รถถังคันนี้ป้อมปืนหนาที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองใช่ไหมก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบโอ้ยิงสบายๆอะไรเงี้ย ก็จริงๆมันก็บางจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเกราะของ T ห้าเจ็ด Heavy พวกนี้มันจะมีแบบมุมกวนตีนกวนตีนอย่างเช่นจุดม่วงๆเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตรงหัวตรงเนี้ยมันจะมีความเอียงเป็นพิเศษเห็นไหมตรงเนี้ยแวบขึ้นไปเนี่ยอ่ะทำให้สมมติคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมแบบล็อกเป้ายิงใช่ไหมปืนมันจะมาอยู่กลางตัวเว้ยสมมติยิงมาปุ๊บอาจจะไปโดนปืนโดนแผ่นรองปืนโดนขอบข้างๆ ซึ่งมันค่อนข้างหนาโดนข้างขวาโดนข้างบนบ้างนะซึ่งเป็นสีม่วงทำให้สะท้อนกระสุนโดยอัตโนมัตินะฉะนั้นทางที่ดีครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมกำลังจะยิง T ห้าเจ็ด Heavy นะเว้ย คุณผู้ชมต้องไม่ต้องล็อกเป้าอย่าเพิ่งล็อกเป้านะใจเย็นๆก่อนคุณผู้ชมเล็งดีๆครับคุณผู้ชมเล็งไปที่แก้มทั้งสองข้างครับ แก้มกับตรงฐานรองปืนครับฐานใต้ปืนเนี่ย ซึ่งมีความหนาที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเรียกได้ว่าปืน tier แปด tier เก้าจุดสิบนี่ก็ยิงเข้าเกือบทุกคันอยู่แล้วยิงเข้าทุกคันอยู่แล้ว ยิงแบบสบายๆเลยนะส่วนตัวถังตัวถังนี่หนาสองสองแปดใช่ไหมจำได้อยู่ ก็ ถ้าเกิดจะให้ยิงก็ยิงเพจล่างครับเพจล่างนี่หนาประมาณนะร้อยร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนะถ้าเกิดเราล็อกเป้าอาจจะไปโดนตรงกลางได้ครับสมมติเราล็อกเป้าแบบยิงไม่ดีก็ไปโดนแผ่นสีแดงๆหรือว่าเรายิงสูงขึ้นไปจะไปโดนสีม่วงๆสีม่วงนี่ก็ทำให้สะท้อนกระสุนเหมือนกันนะจ๊ะหรือว่าไปโดนแบบสีเหลืองๆถ้าเกิดปืนเราเจาะไม่พอหรือว่าสุ่มได้ท่าอัตราการเจาะเกราะที่ต่ำเกินไปก็จะทำให้สามารถสะท้อนกระสุนได้นั่นเอง นะดูดีๆนิดนึงเวลายิง นะก็เอาง่ายๆเจอทีเจ็ดปุ๊บหันหน้าใส่จริงๆก็ไม่ควรไปยืนต่อหน้ามันหรอกแต่โดนมันยิงสวนมาสี่นัดตายห่าพอดีก็ถ้าเกิดจะมีโอกาสยิงนะเว้ยก็แบบเล็งดีๆยิงไปตรงแก้มยิงไปตรงเพจล่างหรือว่ายิงอัดตรงกลางๆครับโอเคประมาณนี้ส่วนด้านข้างก็อย่าไปดูเลยด้านหลังก็อย่าไปดูเลย นะแต่ด้านหลังนี้ก็เตือนไว้นิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็อย่าพยายามยิงไปตรงสีม่วงๆนะเว้ยถึงมันจะหนาแค่ห้าสิบเจ็ดนะเว้ยคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันมันเอียงมากเห็นไหมตรงเนี้ยทำให้แบบล็อกเป้ายิงปุ๊บไปโดนตรงนี้แม่งแม่งเด้งตายอดแดกเลย โอเคประมาณนี้ครับนะมุมกดก็แง้มแง้มแง้มประมาณนี้เข้าใจไหมโอเคเดี๋ยวกลับเข้าเกมต่อนะเว้ย โอเคกลับเข้าเกมอีกครั้งครับนะเกาะกับไออะไรคร่าวๆก็ประมาณนี้โอเคเราไปดูความคล่องตัวบ้างความคล่องตัวของคันนี้นะความเร็วสุดที่ สามสิบห้า ครับกำลังเฉพาะ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบสี่จุดแปด หมุนตัว สามสิบสอง ผมจะถือว่าเป็นรถถังหนักที่อยู่ในค่ากลางนะครับความคล่องตัวของเอ่อ ที ห้าเจ็ด Heavy นี่คือค่ากลางๆเนี่ยค่ากลางจริงๆความเร็วสุดก็ปกติคือกลางๆอ่ะหมุนตัวก็กลางๆอ่ะทุกอย่างคือกลางๆหมดนะฉะนั้นก็คันนี้ไม่ได้เด่นเรื่องความคล่องตัวมันไม่ได้ช้าไปไม่ได้เร็วไปอย่างใดก็กลางๆโอเครู้ไว้แค่นั้นพอ นะส่วนอื่นก็ประมาณนี้นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูใน replay นะครับว่านะกระผมได้กระทำการสิ่งใดไปบ้างแต่บอกไว้ก่อนก็คือไอตอนที่ผมเล่นหา replay เนี่ยผมเล่นไปไม่กี่ตาจริงๆเล่นไป ห้าหกตาแล้วก็ได้ replay เลยแล้วก็รีบอัดตั้งแต่คืนนั้นเลยนะฉะนั้น เออเวลาอัดคลิปคลิปที่ผมอธิบายข้อมูลรถถังกับคลิปของ replay นี่คือคนละวันกันฉะนั้นหากผมพูดอะไรซ้ำกับใน replay ก็ขออภัยจริงๆหรือว่าพูดใน replay มาซ้ำกับที่พูดตอนนี้ก็ขออภัยเหมือนกันเพราะว่ามันพูดคนละเวลากันไงอัดคนละช่วงกันบางทีก็ลืมคำพูดตอนที่ผมพูด replay ไว้ว่าผมพูดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ย โอเคนะ โอเคเดี๋ยวไปดู replay กันนะ โอเคเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยคือวันนี้เว้ยกิจกรรม กิจกรรมผมมีกิจกรรมไปช่วยงาน ไอของคณะใช่ไหมเออเลิกประมาณเที่ยงคืนอ่ะอย่าไปพูดถึงตรงนี้ก็ขับรถกลับหอปกติเว้ยไปถึงแยกเดิมแยกหนึ่ง ก็แยกที่ผมแบบเป็นทางกลับหอปกตินั่นแหละเออมันเป็นแบบทางโค้งยูเทิร์นอะไรเงี้ยผมก็ขับปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกวันวันนี้ก็ผมก็ขับขับไปอยู่ตอนนั้นเข้าโค้งตอนที่ความเร็วยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้า สามสิบ ซึ่งมันก็ไม่ได้มากเลยมันก็แบบคุมรถได้ปกติแต่ก็ขับไปเท่านี้กำลังแบบจะจะสุดจะสุดเอสุดโค้งเลย <laughs> อยู่ดีรถแม่งลื่นด้วย <laughs> แล้วกูถลายลงไปแบบเแบบเอาเอาศอกลงแบบก็จะแบบเก็บเก็บขาทันอยู่แล้วก็แบบรถแม่งก็ถลายไปประมาณมันเป็นทางลาดลงนิดนึง ขับสามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบแม่งถลายลงไปประมาณห้าเมตรเอาแขนกูจะไถไถกับพื้นถนนไปห้าเมตร <laughs> คุณผู้ชมคิดภาพแบบแขนแขนขวาผมนี่แบบเหมือนเอาก้อนหินอะก้อนหินสากๆอะมาขูดขูดแขนคุณผู้ชมครับขูดขูดแขนให้เป็นรอยยาวๆมันยี่สิบเซน <laughs> แขนขวากู โคตรแสบเลยตอนหมอทำแผลนี่ cotton bud ครับสองสองก้านมัดติดกัน หนึ่งสองเหมือนเรากับกำลังขูดหัวอะ หมอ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 ใจเย็นๆหมอครับหมอไม่ต้องใส่ลมก็ได้ครับหมอ <laughs> สงสัยสงสัยหมอง่วง <laughs> คือมันมันประมาณเที่ยงคืนไงตอนนั้นตอนรถล้ม พูดเล่นพูดเล่นหมอไม่ได้ง่วงหรอกก็ต้องทำแรงๆอยู่แล้วแหละ เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> อ่ะก็เข้าวันนี้ก็นะขับรถขับลาก็ระวังระวังกันด้วยไม่เขาชนเขาไม่เราชนเขาเขาก็ชนเราหรือว่าเราก็ล้มเองแบบโง่ๆทั้งที่ไม่ได้ขับเร็วหรืออะไรหรือแบบขับไปปกติ จริงๆกูไม่ได้ขับเร็วเลยนะเว้ยครับยี่สิบห้า สามสิบเนี่ย แล้วมันล้มอ่ะแบบแม่งโคตรทุเรศเลยถ้ากูแบบขับสักห้าสิบเข้าโค้งแล้วล้มเออนี่แม่งก็สมควรใช่ไหมเดี๋ยวแบบนี่แบบขับยี่สิบห้า สามสิบมันก็ปกติป่าวะ <laughs> แม่งล้มเฉยเลยเหี้ยโคตรควายเลย โอเค ประมาณนี้ครับผม นะ ก็พรุ่งนี้มันอัพ patch แล้วใช่ไหม ตอนนี้ยังเป็น patch เก้าจุดสิบห้าจุดหนึ่งจุดสอง อยู่ ใช่ไหม เออ ใช่ นะ ก็พรุ่งนี้ไปน่าจะเป็น เก้าจุดสิบหก แล้วนะ ก็ใน replay ก็ยังเป็นคลิปของ เก้าจุดสิบห้าจุดหนึ่งจุดสอง อยู่นะ ฉะนั้นก็อย่าแปลกใจว่าทำไมอินเทอร์ฟง interface บางอย่างมันไม่มีเหมือนใน เก้าจุดสิบหก นะ ซึ่งเวลาตัดต่อคลิปนี่ผมไม่รู้ว่าผมจะมีเวลาตัดต่อคลิปตอนไหนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็อัดไปเฉยๆ โอเค นะก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชม replay นะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะฝันดีครับนะฝันดีวันนี้นะจ๊ะนะปิดเทอมแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ นนท์ก็ยัง นะตั้งหน้าตั้งตาเรียนอยู่นะครับ นนท์ยังไม่ปิดเทอมง่ายๆนะฮะ <laughs> บ๊ายบายครับผม โอเคครับผมนะ เรามาอยู่ในแมตช์แรกกันที่ด่านหนองน้ำนะ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนโปรแกรมอัดวิดีโอครับนะ เป็น Action นะฮะ โอเค นะก็ทำไมผมถึงอัดจาก replay ก็ขออภัยจริงๆ ก็คือ เมื่อวันเสาร์เว้ย วันเสาร์คือมันวันเสาร์อะ เออผมขายพวกรถถัง tier เก้ากับรถถังนู้นเนี่ย เออ มันลดราคาไง T ห้าเจ็ด ก็เลยซื้อมาเป็น tier สิบ คันที่สามของผม เออ ก็สรุปว่าลองลองเล่นดูแล้วแบบ มันคล่องมือมากครับคุณผู้ชมครับ ติดใจมาก ก็เล่นไปประมาณห้าตาก่อนนอน ก็ยิงได้ค่อนข้างดีทีเดียว ก็เลยอยากจะเอามาทำคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเดิมครับนะ ไหนๆก็ยิงดีๆแล้วได้ replay แล้ว จะเสียเวลาทำไมทำไม เออ เอาคลิปเลย <laughs> สรุปก็คือกูขี้เกียจ <laughs> โอเค นะ ก็ เอ่อ ให้พูด ความแตกต่างระหว่าง tier เก้ากับ tier สิบ tier แปด tier เก้า tier สิบ ของสายนี้นะครับ พวก ที ห้าสี่ อี หนึ่ง นี่ ผมว่ามันจะค่อนข้างจะวิ่งเร็วกว่ามากเลย คล่องตัวกว่ามาก หมุนตัวเร็วกว่ามาก โอเค ส่วนเรื่องปืนกับเรื่องเกราะก็คล้ายๆกัน ส่วน ที ห้าเจ็ด นี่ข้อดีที่เพิ่มมาก็คือเรื่องเกราะที่ดีขึ้นนิดนึง ปืนที่อัตราการโหลดกระสุนต่อ magazine เร็วขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะครับ จากไอ้ขนาดสามสิบเท่าไหร่สามสิบเจ็ด สามสิบห้า วิ ก็เหลือแค่ ยี่สิบห้า วิ ก็ถือว่าเร็วขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าวิ ถือว่าโอเคมาก โอเค นอกนั้นก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คันนี้จะเจาะเกราะสูงนะครับ แตกต่างจาก tier เก้าที่เจาะแค่ สองร้อยสิบ อันนี้เจาะที่ สองร้อยห้าสิบแปด ลูกเริ่มต้นนะจ๊ะ โอเค เปลี่ยนโปรแกรมอ่านรู้สึกลื่นขึ้นจังเลย มีความสุขมาก โอเคครับ ตอนนี้ ที ห้าสี่ ฝั่งเรา <laughs> โดนลุมยำตีนครับตรงนู้น วิ่งไปเจอรถถังกลาง tier สิบ สามคัน <laughs> โอเค น่าสงสารเขานะครับ นะ ก็ step เดิมครับ ได้รถถัง magazine ที่บางๆประมาณนี้ก็ อุ้ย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 เดี๋ยวนะ อย่าไปขึ้นหน้ามากครับ ถ้าเราไม่มีเพื่อนรถถังหนักไปด้วยกันนะครับ อาจจะมองขี้ได้ เพราะว่าเกราะเราก็ไม่ได้หนาปานนั้น เข้าใจไหม จออย่าลงนะจออย่าลงนะกลัวจอมากเลย โอ้ยไอ้สัส แม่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  นะก็ตอนนี้ก็รอไปก่อน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มันต้องมีคนบุกมาทางขวาแน่นอนครับเพราะว่าถ้าไม่มีใครการแล้วเห็นไหม ที สามสิบก็ อยู่ลึกมาก โอเค อี เจ็ดห้า ครับ อี เจ็ดห้า อี เจ็ดห้า นายอยู่เฉยๆนะนาย ออกมาไหม อุ้ยโดนยิงเจ็ดร้อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ในการยิงต่อเนื่องก็สามารถทำได้นะครับในระยะไม่เกินสามร้อยเมตรเพราะเป้ามันจะหุบพอดีมากเลยอุ้ยอุ้ยนี่แน่นี่แน่ได้อยู่ไม่เข้าเว้ย อีกนัดหนึ่ง โอเค โอเคฝากเอาไว้ ยิงเข้าไปพันสอง คุ้มอยู่คุ้มอยู่เสียเลือดไปหกร้อย นะ โอเครอโหลดกระสุนครับ ตอนนี้จริงๆมันโหลดกระสุนประมาณยี่สิบห้าวิแหละแต่ว่าดูใน replay มันดูไม่ได้ไงขออภัยจริงๆนะก็ตอนนี้สกอร์ศูนย์ต่อสองครับแล้วก็รถถังหนักฝั่งผมอีกสองคันที่เหลือไปทางนี้หมดเลย แล้วก็เรือผมอยู่ตรงนี้คนเดียวครับเหงามากกับยานเกาะสองคัน โอเคข้างหน้ามีรถถังเป็นล้านเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอีร้อยอ่ะไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอา โอ้ย นี่สี่ร้อยเอาไปก่อน เอ้ยยิงเร็วไป แป๊บหนึ่งอีร้อย อีร้อยไม่เอานะ อีร้อยหันตูดว่ะคุณผู้ชมครับ นี่มันอ่ะ ของฟรีเอานัดหนึ่งก็ได้อ่าอย่ายิงอย่ายิง อุ้ย ดีนะอีร้อยใช้ลูกระเบิด จริงๆคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันใช้ทำไมวะคุณผู้ชม คิดออกป่ะคุณผู้ชมครับเออคือแบบ ใช้ลูกทองก็ได้อะไรอย่างงี้ลูกทองกูก็ลดเลือดไปเจ็ดร้อยแล้ว ลูกระเบิดยิงกูเข้าสองร้อยคุ้มไหมไม่คุ้มเลย ตอนนี้ก็โหลดกระสุนเสร็จแล้ว มาเจ็ตเจ็ตแพนเทอร์เลือดเจ็ดร้อยอีร้อยเลือดสองพันสอง มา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  เอาไปเลยหนึ่งแม็กสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับเอาไปไฟไหม้ไฟไหม้เอาไปอีก เอาไปให้หมดเลยฮ่าฮ่าฮ่าใครยิงตูดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าสิบเอ็มอุ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนขา ช่วยกูด้วย เพื่อนด้วย อุ้ยลางกระสุน อุ้ยเลือดไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนอย่าไม่เอาไม่ สะท้อน กอดผีสิง เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เอาเพื่อนช่วยด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ อู้ อู้ จริงๆนี่ก็คือเกือบตายจริงๆนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมรีให้ดูว่าผมเกือบตายยังไงดูนะดูนะ อ่าคุณผู้ชมครับเราย้อนกลับมาเหตุการณ์ก่อนที่ผมจะยิงอีลอนนะคุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์ข้างหลังผมบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลังผมนะ ดูครับดูครับ ขึ้นมาแล้วครับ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  โอ้ย โอ้ ยิงสะท้อนนักนัดหนึ่งไม่งั้นเลือดผมเหลือไม่พอให้ อี ห้าสิบ เอ็ม แน่นอน บอกตรงๆ อุ้ย โอเค กลับไปปัจจุบันต่อ โอเค ดูจาก replay ตัวเองแล้วมันแปลกๆไม่รู้ <laughs> โอเค โอเค แต่ว่าคำหยาบนี่แทบไม่มีเลยนะฮะ ดูจาก replay สนุกสนานเลย มามา ตอนนี้เลือดเหลือห้าสิบหกครับ ซึ่งต้องบอกว่าโคตรน่ารักเลยนะฮะ เอาไงดี ก็ตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อหก รถถังหนักผมก็ที่แยกแยกตัวไปทางขวาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะ ไปไปถ่วงเวลารถถังฝั่งนี้ไม่ให้บุกมาได้ก็โอเค โอเค ข้างหน้ามี ที หกสอง เอ ครับ แล้วก็ เอส เจ็ด เลือดเหลือแปด สี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อนเราเอง รอก่อนนะ เอส เจ็ด นะต้องเป็นคนค้ำให้เราเข้าใจไหม ข้างหน้ามีสโกด้า สโกด้า อุ๊บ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  จะถึงแล้ว อยู่ไหนเอ่ย เป็นยังไง แวบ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  นี่นะ อีกด้านหนึ่ง ไม่โดน เดี๋ยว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 ไม่เอา ที หกสอง เอ เด็กไม่ดี อุ้ม สะท้อนได้ไงเนี่ย อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ กอดผีสิงครับ กอดผีสิงมากคุณผู้ชม โอเค โหลดกระสุนก่อน รางกระสุนพังนะคุณผู้ชมอย่าลืม ตอนนี้ รางกระสุนพังก็โหลดกระสุนประมาณ สี่สิบ วิ แต่ผมซ่อมแล้ว <laughs> เพิ่งซ่อมเมื่อกี้ เพิ่งซ่อมเมื่อกี้ <laughs> โอเค โอเค ผม ผมใบ้ให้ว่าตัวนี้ผมโหลดกระสุนเหลือประมาณ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม นี่โหลดไม่เสร็จนะ เออ เสร็จละ อันนี้คือแบบมันวิ่งมาถึงตรงเนี้ย แล้วผมโหลดเสร็จพอดีไง จริงๆไม่ได้โม้ แบบมันพอดีจริงๆอ่ะ ห้า สี่ สาม นี่โหลดไม่เสร็จนะ โคตรฟุกเลยอ่ะ แบบ ถ้าโหลดช้าขึ้นอีกนิดสักประมาณวิหนึ่งนี่ อาจจะโดนยิงตายห่าแล้ว โอเค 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 นะ ก็ตอนนี้เหลือกระสุนสามนัด สามนัด ลูกทองยังไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ นะ สบายสบายไป โอเค โอเค นะ ดูไว้ ดูไว้นะ สำหรับใครสนใจ tier สิบนะครับ คันนี้ มันก็แนวๆนี้แหละ วิธีเล่น มาม่า อี ร้อย จัด อี ร้อย อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว อี ร้อย อย่าบังสิ เพื่อน อุ๊ย ไม่โดน อี ร้อย อย่าบัง บัง บังได้ไหม อี ร้อย ครับ อะ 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 ไอ้สัตว์ โอเค เข้าแล้วดอกหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง โอเค นะก็ประมาณนี้ครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดนะเราไปดู scoreboard ดีกว่าว่านะผมทำอะไรให้เกมนี้ไปบ้างนะจ๊ะ โอเคเราก็มาอยู่กับ scoreboard ของแมตช์นี้นะครับก็นะอย่างที่เห็นได้ได้เงินมา ห้าหมื่น กว่าเราได้ปืนลำกล้องใหญ่ได้สัมพันธมิตรแล้วก็เหรียญโชคดีครับนะสะท้อนกระสุน นัดสุดท้ายก่อนตายอะไรเงี้ย อ่ะก็ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดครับยิงโดน สิบหกเจาะเข้า สิบสี่ ครับ damage ห้าพันแปดร้อย ห้าพันแปดร้อย เลยเนาะ สบายสบายชิวๆรถ magazine <laughs> โอ้ไม่ไม่ชิวๆหรอกมันก็เหนื่อยอยู่นะ โอเคก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งนัดนี่ได้ปืนเอได้กำแพงเหล็กแล้วนะโดนยิง สิบ นัดเองต้องเป็น สิบเอ็ด นัดครับถึงจะได้กำแพงเหล็กแล้วก็ป้องกัน หนึ่งพัน ขึ้นไปแต่ก็ไม่ดีกว่าเดี๋ยวตายเอาอาจจะไม่โชคดีสะท้อนกระสุนก็ได้นะอะไรเงี้ย นะก็มาดูคะแนนทีมบ้างนะก็ยิงไปเยอะสุดในทีมเลยอีกฝั่งหนึ่งก็นะได้ ห้าพันหนึ่ง ก็ถือว่าสูงอยู่แต่กูสูงกว่าเว้ย ข่มได้ข่มได้ นะก็ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวดูแมตช์ที่สองต่อนะครับแมตช์ที่สองเปลี่ยนด่านบ้าง นะแมตช์ที่สองก็เป็นจาก replay เหมือนเดิมแหละนะขออภัยจริงๆ อ่าอ่านี่ก่อนไปก่อนไปเลยนี่แมตช์แมตช์เมื่อกี้เห็นไหมห้าพันแปด สามสิบนี่ไงเมื่อกี้เลยเนี่ยแมตช์ที่สี่เนี่ยเป๊ะๆเลยไม่ได้โกหกนะว่าเพิ่งเล่นไม่กี่ตาเองโอเคนะ โอเคอีอี โอเคครับผมนะมาอยู่ในแมตช์ที่สองครับในด่านสำนักสงฆ์นะฮะ โอเคก็ตอนนี้ครับนะพาเพื่อนใน clan มาเล่นด้วยนะฮะหนึ่งคนก็คือ อี ห้า ผู้โชคดีของเรานั่นเอง นะเล่นเล่นกับ clan ตัวเองแล้วมีความสุขครับ ไว้ใจได้เลยเงี้ย ไม่ได้อะไรหรอกคือแบบมันมีไมค์คุยกันไงตอนนี้คุยคุยกันผ่าน ที เอส อยู่นะตอนไม่ได้อัดคลิปอะโปรแกรมคุยอะไรเงี้ยเออมันก็คุยกันรู้เรื่องอยากให้ใครทำอะไรอะไรเงี้ย โอเค นะก็ตอนนี้ รถถังก็ ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะได้ปะทะค่อนข้างเยอะอยู่ ดูจากรถถังแล้วไม่เหมือนตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้นี่รถถังกลางเยอะมากครับทำให้ผมต้อง บุกบุกบุกไม่ได้อะบุกไปก็โดนรถถังอ้อมตายอะไรเงี้ยก็คือต้องอยู่บ้านเลย หน้าตอนนี้ก็รถถังหนักสี่คันฝั่งเขาฝั่งเราหกคันโอเคอยู่ เดี๋ยวไปปะทะจุดประจำครับจุดตรงที่รถถังหนักไปเจอกันครับแถวๆนี้ โอเค นะก็ขอบอกกันเลยครับนะแล้วก็หลังๆมานี้ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับมอสเท่าไหร่ครับแล้วก็เจอเลียวพาดกับแบ็คแชท โอ้ยไม่โดน เอาไปหนึ่งนัด เอาไปอีกนัดอืมคุ้มค่าครับนั้นได้ damage มาแปดร้อย โอเคใจเย็น ขับไปก่อนขับไปอุ้มอะไรฟุ้งมา ออบเจกต์สองหกหนึ่งหรือเปล่าครับลูกจอเกาะเมื่อกี้ชัดเจน แป๊บนะจ๊ะแป๊บนะจ๊ะ ขอเปลี่ยนเป็นลูกทองนะครับเพราะว่าเจอ อี ห้า ครับ อี ห้า ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเกาะมันนี่ผมว่าเป็นรถถังหนักที่เกาะมันค่อนข้างหนาอันดับต้นๆเลยนะ เกาะมันเหมือนจะแบบเหมือนไม่หนาแบบป้อมผู้การอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่หนาเว้ยแต่แบบโคตรหนา เจาะตั้งสองร้อยห้าสิบก็ยิงไม่เข้าเลยเงี้ยต้องเจาะสักสามร้อยอะไรเงี้ยเออ โอเคปืนลูกทองจ่อต้องสามร้อยสี่สิบข้างหน้าเจอสโกด้าครับสโกด้าสโกด้า ฮัลโหล is me อยู่ไหนเอ่ยเจอ อี ห้า ครับ ฮัลโหล อี ห้า เอ้ย เอส สาม เอาไป เอาไปเลยอุ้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 ยไม่โดนอืม โอ้ยสโกด้ายิงฟรีสามนัด เลือดหายไปพันหนึ่งบ้าเอ้ย โอเคไม่เป็นไร โหลกระสุนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้ damage มาสี่ร้อยครับแต่เสียเลือดไปพันหนึ่งฮะ โอเค โอเคโหลดเสร็จแล้วข้างหน้ามี อี ห้า หนึ่งคัน อี ห้า หนึ่งคัน อี ห้า ฮัลโหลลูกทองนะจ๊ะ เอาไปสี่ร้อย เอาไปอีกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นะนี่นะ เอ้ยไม่โดน คุ้มครับคุ้มครับยิงไปพันสองครับเสียเลือดไปสี่ร้อย โหลกระสุนครับสโกด้าเลือดพันหนึ่งกิวสิบห้าเลือดเก้าร้อย แป๊บนะแป๊บนะเครื่องชันช้า มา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  เอาไงเอาไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่เอาไม่อยู่แล้ว นี่นะหนึ่งนัด สองนัดโอเคตายเรียบร้อยครับ เดี๋ยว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 นี่ไงแจ็คไทเกอร์ก็ว่าอยู่มันยิงได้ยังไง ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่เดี๋ยวเอาไป แป๊บหนึ่งโหลดกระสุนก่อน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอเคโหลดเสร็จแล้วครับมามา มามา อี ห้าสิบ เอ็ม ครับหันตูดอยู่ครับ นี่นะหันตูดอยู่เหรอ นี่ตูดตูดตัดตีนเรียบร้อย เอาไปเลยโอเค โอเค คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นพวกรถถังแมกกาซีนเนี่ยเราคือแบบศัตรูกำลังหนีเว้ยคุณผู้ชมต้องยิงตัดตีนสักนัดหนึ่งอะแล้วคุณผู้ชมได้ยิงฟรีเลย และข้างหน้าก็มีแจ็คไทเกอร์ครับไอ้ยาไฟขึ้นแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ชูปืนชูปืน อี ห้า ไหวนะ อี ห้า ไหวอยู่ไหวอยู่ แจ็คไทเกอร์จ๋าได้โปรดหันหน้าไปทางอื่นได้ไหม หันไปยัง หันไปยัง หันยังหันแล้ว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 หันข้างเต็มๆเลยอ่ะอุ๊ย <laughs> รีบยิงไปหน่อยโทษทีนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ตายโอ้ดีจัง โอเค อีร้อยอีร้อยหรือคันสุดท้ายก็อยู่ที่ปลายฐานครับ โอเคจบแล้วแมปนี้น่ายิงไปทั้งหมดสี่คันโอเค โอเคก็ผมนะเรามาอยู่ใน scoreboard ของ e แมตช์หนึ่งแมตช์ที่สองแล้วกันนะสำนักสงฆ์นี่ไม่จะโกหกนะ นี่ชื่อกูด้วย Metal Y X ไม่ต้อง add มานะ ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเกม โอเค ก็ได้เงินมา ห้าหมื่น กว่าๆอ่าโอเค damage ชิบหายแล้วพี่เขาสูงกว่ากูอีกนะก็นาคอง top ห้องครับสองคนนะห้าพันหกกับ ห้าพันเจ็ด สี่เก้าสี่ โอเคนะก็ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดครับนะยิงโดน สิบเจ็ดเจาะเข้า สิบห้านะ damage ห้าพันหก สิบแปด นะครับผมตานี้ก็ไม่ได้บล็อกกระสุนเลยครับ โดนแต่ ยิงจุดอ่อนฟรีๆโคตรเสียใจเลย นะก็ติดลบค่ากระสุนไป เจ็ดหมื่น กว่าครับ <laughs> ใช้ลูกทองไป สิบห้า นัด คุณผู้ชมครับ โทษทีใช้เพลินไปหน่อย นะก็ประมาณนี้ นะนี่ตาที่ห้าเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ตาที่สี่ใช่ไหมนี่ตาที่ห้าสดๆร้อนๆเลย ชนะสองตาติด damage ห้าพันหก กับ ห้าพันแปด โอเค ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนะหากใครสนใจก็ลองวิจัยมาเล่นดูนะครับ วิธีเล่นก็สรุปก็เออเล่นเหมือนรถถังแมกกาซีนตอนอยู่ tier เก้าแหละคล้ายๆ tier เก้าแต่สามารถขึ้นหน้าได้มากกว่านิดนึง เพราะว่าเลือดเราเยอะขึ้นเกราะเราหนาขึ้นนิดนึง แล้วก็นอกนั้นก็เล่นคล้ายๆเดิมครับก็คือตามเพื่อนไปครับ อย่าไปคนเดียวเด็ดขาด ถึงว่าเราจะเป็นแมกกาซีนแต่ว่าโหลดกระสุนปุ๊บนะใครก็ฆ่าเราได้ ฉะนั้นต้องหาแบบ ติดไปกับเพื่อนสักคนสองคนอะไรเงี้ย ให้ไปเขาแบบไปยื้อเวลารอเราโหลดเสร็จแล้วก็ดันพร้อมกัน ก็จะเป็นทางที่เราจะสามารถใช้ประสิทธิภาพของปืนแมกกาซีนได้ดีที่สุดนั่นเอง โอเค นะส่วนเวลาตัดต่อก็ไม่รู้ตัดตอนไหนนะ ก็เดี๋ยวไปว่างเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวตัดต่อวันอื่นแล้วกัน วันไหนว่างตัดต่อก็ขอบันทึกข้อความนี้ไว้ณเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบเอ็ดวันอังคารที่สิบเอ็ดนะครับ โอเคครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เฮ้ย กดไลค์เพจกูด้วย เฮ้ย WGC TV พิมพ์เลยใน Facebook นะครับผมฮะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ ก็นะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวนะครับนะเกาะติดทุกสถานการณ์นะ รับชมคลิปใหม่ๆได้นะ มีอะไรก็จะเอาไปลงให้อย่างนี้นะครับ มีอะไรก็จะบอกกล่าวอะไรอย่างนี้นะ ก็เข้ามากดถูกใจกดไลค์ได้นะครับเพจนี้นะ